วันนี้นะคะ ตั๊กก็จะให้ช่างมาติดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานไปดูเครื่องทำน้ำอุ่นมานะคะ ตั๊กจะบอกว่าตั๊กไปรับน้องออโต้มาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วเขามาเห็นจักรยานเขานะคะ ตั๊กก็ได้ยินนะคะ ตั๊กอยู่ในบ้านนะคะ น้องออโต้เขาก็พูดว่าจักรยานขึ้นรานะคะ ตั๊กได้ยินนะคะ ตั๊กก็คิดว่ามันขึ้นราจริงๆนะคะ ทีนี้ตอนจะไปโลตัสนะคะ เขาก็พูดอีกนะคะ เขาก็บอกว่าจักรยานขึ้นรานะคะ ตั๊กก็เลยถามว่าตรงไหนที่มันขึ้นรานะคะ เขาก็ชี้ไปที่ตรงที่สนิมตรงล้อรถนะคะ ตั๊กก็เลยขำเขานะคะ ทุกคน มันไม่ได้เรียกว่าขึ้นรานะคะ อย่าพูดแบบนี้นะคะ ต้องเรียกว่าขึ้นสนิมนะคะ เช้าวันต่อมานะคะ ตั๊กก็จะมาทำต้มเส้นนะคะ แบบมันเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันเป็นบะหมี่สำเร็จรูป จะเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็ได้นะคะ ตั๊กก็จะใส่เกี๊ยวกุ้งลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ หน้าตาน่ารับประทานเลยทีเดียวเชียวนะคะ อันนี้ก็คืออาหารเช้าของตั๊กกับน้องออโต้นะคะ ประมาณ 5 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ตั๊กก็จะพาน้องออโต้ไปที่โลตัสนะคะ จะพาน้องออโต้ไปซื้อสายชาร์จให้เขานะคะ แล้วก็ไปซื้ออะไรต่างๆนานานะคะ ตั๊กจะบอกว่าที่สกลนครฝนตกทั้งวันเลยนะคะ น้องออโต้ไปถึงหน้าโลตัสก็เอาไอศครีมก่อนเลยนะคะ พอจับจ่ายซื้อของเสร็จนะคะ ตั๊กก็จะไปจ่ายตังค์นะคะ ก็ประมาณ 178 บาทนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะพาน้องออโต้ไปกินชาบูนะคะ เขาเรียกว่า MK นะคะ เห็นเขาบ่นอยากกินหลายวันแล้วนะคะ ครั้งล่าสุดวันเกิดของตั๊กนะคะ ตั๊กพาน้องออโต้ไปเลี้ยง MK นี่แหละนะคะ ตอนนั้นน้องออโต้ไม่สบายนะคะ ทุกคนก็จะไอ้นี่รู้สึกว่าแบบเวลาเป็นไข้นะคะ เวลากินอะไรไปมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ตั๊กก็เลยพาน้องออโต้ไปกินอีกทีหนึ่งนะคะ น้องออโต้เขาก็หยิบของออกมาเองจากรถไอ้นั่นเลยนะคะ ที่มาส่งอาหารนะคะ พอน้ำเดือดแล้วตั๊กก็จะเอาเนื้อวัวใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ ตามด้วยผักนะคะ แล้วก็เห็ดค่ะทุกคน แล้วก็ตับนะคะ มีหอยแมลงภู่ด้วยนะคะ อันนี้น้องออโต้เป็นคนเลือกนะคะ แล้วก็ใส่แบบมันเป็นหมูสไลด์นะคะ ก็มาผสมน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ตั๊กก็บอกว่าขอกระเทียมกับพริกเยอะๆนะคะ ตั๊กเห็นเขาหมุนกันแบบนี้ในติ๊กต็อกเยอะมากๆเลยนะคะ ตั๊กก็เลยลองหมุนดูนะคะ เฮ้ย ตั๊กทำได้ค่ะทุกคน แต่ว่าน้ำกระเด็นเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็สั่งมาครั้งแรกเท่าที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จ่ายไปประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ อิ่มไวมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ ก่อนกลับก็ขอชนแก้วกับน้องออโต้ด้วยนะคะ ระหว่างที่ตั๊กนั่งกินชาบูอยู่นะคะ พี่ช่างที่จะมาติดเครื่องน้ำอุ่นให้เขาก็โทรว่าเขาจะมาที่บ้านแล้วนะคะ กับน้องออโต้ก็เลยต้องรีบกลับมานะคะ อิ่มไม่อิ่มไม่รู้นะคะ แต่ขอเช็คบิลก่อนเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกหลายวันติดน้ำเย็นมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือติดเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะ ตั๊กก็จะมีน้ำอุ่นไว้อาบแล้วนะคะ ต่อไปนี้ไม่ต้องอาบน้ำเย็นแล้ว ตั๊กจะบอกว่าฤดูหนาวที่สกลนคร 13 องศาเลยนะคะ บางวันตอนกลางคืนหนาวถึง 6 องศาเลยนะคะ หลังจากที่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จนะคะ ตั๊กก็จะพาน้องออโต้ไปเรียนกีตาร์ค่ะ